ว้าว
แล้วก็มาใส่แก้วค่ะ แก้ว
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
บ้านโมริตา Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวสไลม์นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เราไปซื้อสไลม์มาเห็นไหมทุกคน นี่นี่นี่ต้องอย่างนี้โอเค วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมารีวิวสไลม์กันค่ะทุกคนนี่ค่ะ เรามาดูกันเลยอ้าวอยากรีวิวเป็นอะไร
นี่เป็นไร
วันนี้อยากทำเป็นอะไร
วันนี้แอบได้
อยากได้อ่ะมีอะไรบ้างออกมาดูซิไหนคะ
เพชรพลอยแบบนี้
นี่ค่ะอุปกรณ์
แล้ว
นี่ค่ะใช่ไหม
แล้วก็มีกากเพชร กากเพชรสองอันเลย ต่อไปก็จะเป็นสลาม แบบนี้ มีอะไร แล้วก็มี แก้วนะคะแล้วก็มีไม้พาย หลอดแล้วก็ อะไรก็ไม่รู้ น่าจะที่เล่น มั้งคะ อย่างแรกเราก็จะใช้สี สีฟ้าแบบนี้
เสียงดังค่อยๆช่วยกันหน่อย
แล้วก็เปิดแบบนี้เลย
นี่ค่ะสีฟ้าเริ่มที่สีฟ้าเลยใช่ไหม
อู้ เขาแกะไว้ดีมากเลยแม่สองชั้น
เขารับเขารับไว้ดีใช่ไหมต้องเป็นสองชั้นเลยใช่ไหม
อ้าวแกะไม่ออก แกะ แม่แกะนี่มันแกะไม่ออก
แม่มาจับทำไมคะที่มันแกะได้ นี่นะคะทุกคนวันนี้เราจะเอาเป็นอะไรดี จะทำเป็นอะไรดีคะอันนี้มีลักษณะแก้วในแต่ละแก้วนะคะทุกคน จะทำอะไรคะวันนี้ นี่ค่ะทุกคนแก้วมีหลายแบบค่ะ
เยอะ ละ
แล้วมีจานด้วยนะคะทุกคน
ไม่ออก
ไหนดูแม่แกะให้
นี่จะไม่ออก
มันก็จะแกะๆยากๆหน่อยลากมาดีเกิน
อืม ทำมาสองสามชั้นเลย
สีฟ้ามันต้องเอาถ้วยมาไหม มันต้องมีที่ผสมไหม
นี่ไงเขาผสมในนี้เลย
นี่ค่ะสีฟ้า ไม่เราก็แบ่งครึ่งผสมสิลูกไม่งั้นมันก็ล้นแก้วสิคะ เข้าใจ
ก็ใช่แม่พูดก็ถูก
มันจะล้นแก้ว
นิ่ง อันนี้เลยไหม
ใจเย็นๆนะ
กำลัง
อุปกรณ์ถามว่าครบไหมไม่
ลืมบอกเลยมีโฟมด้วย อย่างแรกก็ ฟินมากเลย โอ้ค่ะ ผสมแบบไหนก่อนดีอะแม่ อืม เขามีวิธีบอกด้วย อ่า <laughs> ทำยังไงดี ทำน้ำวันนี้เราทำน้ำ
อันนี้นะคะ อันนี้เป็นกล่อง กล่องทำน้ำแข็งนะคะทุกคน แต่เราไม่ได้ใช้ใช่ไหม นี่
เอาทำอะไร
ก็นี่ไงมาใส่เม็ดมันนี่ไง
มันจะ
นี่ค่ะ อ่ะถ้วยผสม
แบ่งครึ่งนิดเดียว
นี่เดี๋ยวทำสำหรับหนึ่งแก้วนะลองเอาใส่หนึ่งแก้วดู จะใส่แก้วไหน
แก้วอ๋ออันนี้มีมันเป็นที่ยัดเนี่ยเป็นที่ยัด แต่มันออกมาเอื้อ นี่อันนี้ก็ใช้ได้นะคะ มันต้องครึ่งมากๆเลย กากเพชร ตอนนี้ตอนตอนนี้รู้สึกว่าโต๊ะจะ
แต่ไม่ไม่ว่าเอาใส่กล่องเดิมมันนี่แหละ
อืม
เพราะว่ามันมันไม่น่าจะร่วง ถ้าเอาใส่กล่องนี้เดี๋ยวมันปิดฝาไม่ได้เวลาเราเก็บ เราต้องเอาใส่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวแม่จะจัดให้ จะได้สะดวก
หนูจะทำเป็นอะไรเดี๋ยวแม่ แม่จ๋า
นะ
อันนี้เป็นน้ำบูฮาวาย น้ำบูฮาวายก็จะใช้เยอะหน่อย วัดขนาดแก้วก่อนนะคะ
หนูตักเอาตามใจมาแม่จะตักให้
ถ้าผสมเนี่ยมันจะ ตอนนี้โอเคแล้วมาผสมเลย
เวลาจะทำอะไรนะอย่าให้มันเต็มมาก
เราใส่อะไรดี
ถ้าเต็มมากเวลาเราผสมมันจะล้น
ใส่อะไรดีนะ
นี่นะคะแม่กำลัง แยกลูกปัดให้น้องติงอยู่นะคะ
ใส่อะไรดีคะแม่
ใส่อะไรตามใจชอบเลยตามใจฉัน
ตามใจฉัน อืม เม็ดคล้ายๆลูกปัด
เดี๋ยวค่ะ อ่ะ
สักนิดนึง
ไหนมุมแก้วเยอะ มาพื้นที่ลูกปัด มีช้อนตักไหม
อืม
มีช้อนตักสำหรับมาใส่ถ้วยผสมไหมนี่ เออทุกคนจะได้เห็นว่ามีอะไรบ้าง
จะเป็นแก่นอู้กล้องกล้องขยับ
นี่ กล้องไปแล้วนะคะ กล้องวิ่งแล้วทุกคน
นี่นะคะก็จะเป็นใส่ๆแบบนี้ ใส่ลงไปเลย
ลูกปัดใสๆ
ใส่ให้มันใส่ใส่ใส่ให้มันเหมือนกับน้ำแข็ง
เอาจะใส่ลูกปัดน้ำแข็งนี่นะคะ โอ้ลูกปัดเยอะมากสะใจมาก
อันนั้น
สะใจกับลูกปัดก็ตัวนี้เนี่ยไม่ชอบตัวนี้ตกแต่ง
ต่อไปก็ ต่อไปก็ใส่ เม็ดหลากสีสักนิดนึง
ไม่มีที่ตักเหรอ
ใช่นี้ ไม่น่าจะมี
อ๋อก็ต้องไปหาช้อนมาไว้ตัก อันนี้ออกจากถุงแล้วอย่าได้
ความจริงใช้นี้ตักก็ได้
อันนี้ออกจากถุงแล้วต้องหาอันอื่นมาใส่
ชิป ให้หน่อยค่ะอ่าตัดอันนี้
จะได้ไหม
อันนี้ อันอะไรดีอันนั้นแหละ
อันนี้ตักรูเล็ก ค่อยๆเขย่าลง ระวังมันหก
อู้
ระวังนะ
แล้วก็นี้ เป็นการทำสไลม์ที่มั่วๆมากเลยนะ ดาวด้วยอู้
เยอะจังเลย
แล้วก็คน
อู้หลุดกล้องแล้วค่ะ อันนี้เยอะขึ้นอ่ะ ทำไมเอามือคนไหม มันค่อยจะได้จับอามือจับสิ
ว้าน้ำแข็งตกตายแล้ว มันดูเยอะมากเลยแม่มันใส่เยอะเกินไปไหมอะ
นี่มันดูมันนุ่มไหมแม่ขอจับหน่อย นี่มันนิ่มมากทุกคนดูดิ พอใส่อย่างนี้เข้าไปดู
เราใส่เยอะเกินไปนะคะเนี่ย
ไหนเอามือออกดูเอานี่ติดติด
มันหลุดออกตลอดเลยอะ
มันหลุดออกมันเยอะไป
งั้นอันนี้
ทุกคนดูสิ
เอาไว้ใส่อันอื่น
อันนั้นเองดึงสิ
ว้า มันใส่เราใส่เยอะไปจริงๆนะคะทุกคน
นี่ ว้าว
แล้วก็มาใส่แก้วเลยค่ะ ใส่แก้ว ใส่แก้ว
ทำทำรูปทรงให้น่ารักน่ารัก
ความจริงอันนี้เขามี
แต่งหน้าด้วย เอาเพชรแต่งหน้าวุ้งวิง
เป็นไงคะทุกคน มันมันออกจะน่ากลัวสักนิดหน่อย
น่ารัก
ขอ
มีผลไม้เอาผลไม้โรยอันนั้นอันนั้นไม่ค่อยเข้า แม่ว่าเอาผลไม้โรยด้านบนจะเป็นเหมือนน้ำจูซ
ผลไม้เลย
แบบ
นี่นะคะก็จะมีโอ้มันเล็กเกินไปนั่น เห็นไหมนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นส้มส้มเละ ส้มไม่ใช่ส้มมะนาวสตรอเบอรี่ สักหน่อย กีวี นะคะ กีวีลงไปด้วย อันนี้ก็ส้ม อันนี้ก็เลมอน จะคล้ายๆกันแล้วก็แอปเปิ้ล แล้วก็สตรอเบอรี่กัน เป็นไงคะ
เป็นไงน่ากินไหม
มันดูรูปร่างแปลกๆอะแม่
เหรอมันก็น่ารักดีอันไหนดูแม่จะลองทำอันนี้คือของน้องอิงใช่ไหม
ของหนู
นี่นะคะของน้องอิงดูมาดูของแม่ฝั่งนี้
มา
แม่อยากกินน้ำอะไรดี แม่อยากกินน้ำนี่ค่ะทุกคนมันแบบ
อันนี้น้ำบูฮาวายนะคะเนี่ย
เอาตรงๆนะสมัยแม่น่ะมันไม่มีนะอย่างเงี้ยนะทุกคน
บูฮาวาย
นี่ค่ะแม่ซื้อมาสนองตัณหาตัวเองนะคะทุกคนเพราะตัวเองก็อยากเล่นเหมือนกันนี่ค่ะแม่เอาสีชมพูค่ะ แกะแล้วค่ะสีชมพู แต่มันมันโอเคมากเลยนะคะทุกคนอย่างน้อยก็ ช่วยได้ ลูกไม่ต้องติดโทรศัพท์นะคะทุกคน แล้วก็เล่นได้นานด้วยนะอันไหนเล่นไม่หมดก็เก็บใส่ไอ้นี่ได้เลยอะ
น้ำบูฮาวายของหนูมันดูแปลกๆ
แล้วก็น่ารักเลยล่ะ นี่ค่ะอันนี้คือของซีอิงเสร็จแล้วค่ะทุกคนเห็นไหม ชู น่ารัก
เขาเรียกว่าน้ำบูฮาวาย
โอ้ยตกแก้วเล็กไปแต่แม่ชอบตรงที่เขามีแก้วมีอะไรแบบ อ่าวันนี้จะแกะได้ไหม มัน เขาไอ้นี่ดีมากนี่ค่ะเรามาแกะกัน
เก็บให้ดีเวลาแกะ
ดีมากจนแกะไม่ได้เลยทุกคน
แม่พูดคำเดียวกันกับแม่
นี่ค่ะ มาละ อันนี้สีชมพูเรา
แม่อย่าใส่มากเกินไปนะคะ
เรามาคั้นก่อนอุ้ย
เพราะว่ามัน
ทุกคนมันเหมือนไอเนี่ยเหมือนวุ้นเลยค่ะทุกคน เหมือนวุ้นเลยดูสิ ยืด ว้าว ดูสิ ยืด
เอามาตกแต่งนิดหน่อย
ยืด เราก็จะแบ่งเอานิดหน่อยนะคะทุกคนเท่านี้
แม่ลองใส่แก้วมันล้น
ใหญ่ไป ใช่ได้ค่ะ อันนี้แม่จะทำอะไรดี แม่จะตกแต่งอะไรดี นี่ค่ะแม่จะเอาใส่ถาดนี้ก่อนนะ แล้วก็เรามาตกแต่งผลไม้กันนะคะทุกคน นี่ค่ะ ว้าว ได้แล้ว นี่ทุกคนดูสิ เราจะทำเป็นขนมไทยขนมอะไรดีอะลูก
ขนมไทย
นี่ทุกคนดูสิ
วุ้นมันคือวุ้น
ไม่ไม่ไม่
มันคืออะไรแม่
ดูดูอุ้ย
อุ๊ย
เราดู เอ้าดูผิดกล้องกล้องไม่เห็น นี่ค่ะ ใส่เรียบร้อยแล้วเรามาตกแต่งกันนะคะ เราจะใส่อะไรดี แม่ขอ
อันนี้มันเหมือนกับอันนั้นเลยแม่บิงซู
เหรอบิงซูเหรอ
คล้ายบิงซู
นี่ค่ะ ขออะไรเม็ดสีตกแต่งหน่อย เม็ดสีเทลงโอ้ย เกาะไหมเกาะไหมติดไหม ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะทุกคน พอมันมีเยอะๆนะจะบอกให้ เราก็ไม่รู้ว่าจะใส่อะไรมันเยอะ <laughs> แล้วมันจับยาก นี่ค่ะ
หนูมันหลุดออกเรื่อยๆเลยแต่มันก็ฟินๆอ่ะ
มันฟินนะ แต่มันไม่เหมือนไอเนี่ย ถ้ามันเป็นพวกกากเพชรนะ มันจะเพิ่มความวุ้งวิงได้อีกนะแม่ว่า อันนี้มัน
เนี่ยพวกกัดเพชรพอดีพอ
มันจะย้อยนะคะทุกคน ไม่ไม่ไม่เป็นกากเพชร
แต่เราไม่กล้าเราไม่กล้าใช้เลยอ่ะ
ใช้เลย
มันมันจิ๋วมันน้อยแล้วมันก็จิ๋วมากเลย
นี่ค่ะ แล้วเราเอ้ย มันเล็กมากทุกคน อันนี้แล้วก็ประดับเพชรไปอีกนะคะทุกคน
ว้าว ฟินมาก
นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ คือว่าเราอยากตกแต่งอะไรก็ได้ มันแบบ มันโอเคมาก แม่ขอปลาตัวใหญ่ตัวหนึ่งหน่อยสิ ขนมอะไรวะมีปลาด้วย ขอปลาหน่อยสิ
มันมันมันมีเสียงสดด้วยอ่ะ
อะไร มีเสียงตดเองด้วยเหรอ
ว้าว
ป๊าป๊านะนี่โนหมู เราจะทำไอ้อะบูฮาวาย
ทำไปให้ป้าเลือกดีกว่าแม่ เราทำไปให้ป้าเลือกดีกว่าว่าป้าชอบอันไหน
นี่ค่ะของแม่มาแล้ว ว้าวของแม่ได้ทุกคนดูสิ นี่ค่ะ เห็ด มีเห็ดด้วย เราใส่เห็ดลงไป แล้วแม่นี่นี่แม่เห็นความอลังการของปลาดาว ปลาดาวมันจะอยู่ในถ้วยนี้ เฮ้ยมัน มันเยอะไปแล้วไหม มันเยอะไปแล้วทุกคน
แม่ใส่มือแหละไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราลอกกันกัน
อ่า ของแม่เสร็จแล้ว เรียบร้อย ถามว่าเข้ากันไหม
ไม่เข้าเลยของหนูก็ไม่เข้าเลย
นี่ดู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  นี
ของห่ นูก็ใช่แล้วเบียดเบียดเบียดยังสิ
ว้าว อันนี้ของเจ๊อิงนะคะทุกคน อันนี้ของเจ๊อิงนะคะ
เราใส่นี้ เดี๋ยวหนูเอาไปให้ป้าเลือกก่อน
อันนี้ของแม่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟนะคะ อ่า ใส่ถาด นี่โอ้ย นี่ค่ะใส่ถาดเรียบร้อยค่ะทุกคน เราจะไปเสิร์ฟป๊าป๊ากันว่าป๊าป๊าชอบอันไหนนะคะทุกคน ห้ามบอกนะว่าใครอันไหน
จ้ะ
เพราะเดี๋ยวป๊าเข้าข้างลูกนิสัย
ป้า ใส่สุดกันนะ ก็ติดกันสิ
โนจิกับซุกี้เหรอ
เอาเอาหนูชนะ
โอ้
ป้าไม่รู้เลยอะว่าหนูทำ
ป๊าป๊าชอบของน้องอิงนะคะทุกคน แล้วดูของแม่ปลาดาวแม่ก็น่ารักค่ะปลาไม่ ปลาไม่เห็นคุณค่าของปลาดาว
น่าสงสาร
แล้วมันไอ้นี่ พอเราเอาใส่แล้วมันดีอย่างที่ว่ามันสามารถออกได้นะทุกคน มันไม่ติดแบบตายตัวนะเข้าใจไหมลูก
แต่นี่ติดตายตัวมากเลย
ไม่ไม่หรอก
ไม่แต่ว่าทำไปทำมามันก็หลุดออก
ลอง มันเพลินดีนะ
อันใหญ่ๆ
แม่ชอบตรงที่ว่ามันไม่นี่ มันไม่ติดสลาม แต่มันก็คลุกเคล้าเข้ากันได้ แล้วมันสามารถแยกสลามได้ทุกคนดูมันแยก ตอนนี้แม่กำลังจะแยกออก เฮ้ ดีได้
มันกลับไปเล่นตอนต่อไปได้ครั้งต่อไปได้
ใช่แล้วมันเก็บไว้ครั้งต่อไปได้แบบตลอดเลยอะ ถ้ามันแข็งหน่อยเราก็จับมาบี้มาบี้มาเล่นมันหน่อย นี่ค่ะ
ต่อไปหนูทำอะไรดีอ่ะ
เสร็จเรียบร้อย มันก็เพลินนะทุกคน มันสนุกดีนะ สนุกดีนะ เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ อุ้ยดีใจ มีหลายสีเลย นี่นี่ อันนี้เราเก็บไว้นี่ก่อน เรามาแกะสีต่อไปอีก โอ
หนูขอ้เริ่มทำก่อนได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แกะให้ก่อน แม่จะเปิดให้นี่ค่ะ เรามาแกะเลย วันนี้ลูกสาวอยากเล่นเต็มที่แล้ว เดี๋ยวการบ้านเธอเสร็จยัง
การบ้านเสร็จหลายอย่างแล้วนะ
ชุกุไดเธอเป็นไง ทำการบ้านให้เสร็จนะ ตอนนี้น้องปิดเทอมอยู่นะคะ ที่ญี่ปุ่นโรงเรียนปิดเทอมนะคะลูก เริ่มปิดวันที่เท่าไหร่
เริ่มปิดวันที่เดือนเจ็ด
ปิดเทอมตั้งแต่เดือนเจ็ดวันที่
ไม่ดูเสียงสิมันฟินมากเลย
เดี๋ยวหนูปิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ลูก เดือนเจ็ด
เดือนเจ็ดวันที่วันที่
ยี่สิบกว่าไหม ยี่สิบห้าไหม
น่าจะยี่สิบห้า
น่าจะประมาณเดือนเจ็ดวันที่ยี่สิบห้านะทุกคน แล้วจะเปิดเทอมเดือนเก้าวันที่หนึ่ง
ปิดนานมากเลยถือว่า
ปิดยาวมากเลยนะคะ เดือนกว่านะคะทุกคน ประมาณสามสิบห้า สามสิบหกวันยานมาก นี่สีใสๆมาแล้วทุกคนอุดดึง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 เฮ้ยมันแบบมันฟินอ่ะ แล้วสำหรับบริหารมือได้เลยดูมันฟินมากทุกคน
บริหารมือ
แล้วแม่ชอบที่ว่ามันใสๆอ่ะ มันใสอ่ะ
มันตดอะแม่
มันตดได้ด้วยเหรอ นี่ค่ะเล่นเสร็จแล้วก็เก็บ ปิดฝาเฮ้ยมันดี มันคือแบบว่า เนี่ย เรียบร้อย แล้วมาดูไข่อันนี้ นี่เรามาแกะไข่กัน อุ้ยคลิปนี้ยาวแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะทุกคน
อี พี สองอี
อี พีสองก็มีนะคะ
พี
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านโมริตา Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย